หัวสอง
ครับ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เอาลงเลยนะครับ
ลง เอาลงหรือยัง
ลงแล้ว
ดูซิว่าทุกอย่างทำงานพร้อมกันหมดไหม
งานอยู่
สอง สาม หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า เอาเบเกอร์ขึ้น
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
นี่ดูมิเตอร์นะครับ เมื่อกี้หมุนไวมากนะครับ อันนี้ อ่า เริ่มเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ
แดงรอบเนี้ย
มันขึ้นอีกกี่วิ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวรอก่อน มันต้องรันสองรอบ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม
ชงกาแฟกินรอเลยนะครับ
แล้วอีก อ่า อีกสองนาทีนะครับ ระบบจะทำงานนะครับ อันนี้ดูให้ดูว่ามิเตอร์มันหมุนไวขนาดไหนนะฮะ ก่อนที่จะ on ระบบ รันระบบอินเวอร์เตอร์ที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูกันแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ใช้ได้
โอ้โทษทีครับ ลมมันตี อ่ามิเตอร์นะครับวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เออวันนี้วันที่สิบสี่โทษทีครับสิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ตอนนี้มิเตอร์อยู่ที่ อ่าศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งสองค่อยดูนะครับว่าค่าไฟเขาจะลดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเทียบกันว่าค่าไฟเขาจะลดเท่าไหร่นะครับผม นะครับอันนี้ก็ได้มาทำการติดตั้งนะครับโซลาร์เซลล์แบบ on-grid นะครับ ที่โรงน้ำแข็งของบ้าน โรงน้ำแข็งของของลุงนานะครับอันนี้ที่บ้านบ้านนาเมืองน้อยนะครับผมนะครับตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัด สกลนครนะครับผมนะครับอันนี้ก็ติดเพื่อลดค่าไฟประมาณ หกพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ท่านใดสนใจนะครับน้ำแข็ง อาร์ โอ นะครับผมน้ำแข็งสะอาดนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะ ช่างก็เตรียม เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ เตรียมกลับบ้าน อันนี้ก็ห้องโรงน้ำแข็งนะครับ ก็ ระบบที่เรารันอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ผลิตไฟได้อยู่ที่ ห้าพัน กว่าวัตต์นะครับผม สองสตริงนะครับ อันนี้ก็เป็น อินเวอร์เตอร์ ชุด เบรกเกอร์ เอ ซี ดี ซี นะครับผม อ่าอันนี้ก็ตัวเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ เครื่องทำน้ำแข็งหลอดนะครับผม อ่ามีเครื่องทำน้ำแข็งหลอดมีปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มี อ่านี่ครับปั๊มน้ำแล้วก็มีตัวเครื่อง อาร์ โอ ตัวนี้นะครับ อ่าเครื่องทำน้ำ อาร์ โอ อันนี้ก็จะรันระบบ อ่าตอนเช้า นะครับตอนเช้าหมดนะครับอันนี้ก็เครื่องรันอยู่ คอมเพรสเซอร์ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตู้แช่นะครับ ตู้แช่ก็รันอยู่นะครับ เป็นห้องเย็น เป็นห้องเย็นนะครับ อ่าพัดลมทำงานอยู่นะครับ ค่าไฟอยู่ที่เดือนละหมื่นสองนะครับอันนี้ก็ติด สิบกิโลวัตต์ก็ลดประมาณเดือนละ หกพัน นะครับ นะครับอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ อ่ เจ เอฟ วาย นะครับ อันนี้ผมเอาของอินเวอร์เตอร์ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์มาก่อนนะครับ เดิมที ลูกค้าสั่งเป็น สิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าของยังไม่เข้านะครับ เนื่องจากติด ของจีนจะส่งยากหน่อยเพราะมันมีโรคโควิดอยู่นะครับผม ก็จะมาประมาณเดือนเมษายนนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์มือสองนะครับ สภาพใช้งานได้ดีนะครับ ท่านใดสนใจที่จะสั่งก็ได้นะครับผมราคาไม่เกิน ไม่เกิน ห้าหมื่นนะครับผมรับประกันให้ด้วยนะครับหนึ่งปีสองปีไม่มีปัญหาครับ นะครับ อยู่ได้ถึงถึงห้าปี ผมการันตีว่า มากกว่าห้าปีนะครับ ท่านใดสนใจมือสองขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ก็สามารถสั่งได้นะ มีหลายตัวนะครับผมนะครับ เป็นตัวที่เขาใช้จากกับ กับโรงงานนะครับ แล้วก็เขาถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นระบบรุ่นใหม่ ซึ่งมันหมดประกันเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขาทำเขาได้กำไรแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นระบบที่ ดูผ่านออนไลน์มือถือได้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบเก่าที่ยังไม่สามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้ ก็แต่ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องรันปกติเครื่องเงียบนะครับ อันนี้ นะครับ จะมีซิงค์ขนาดใหญ่นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ต่อ ต่อได้สอง string นะครับ ขนาด อ่ายี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ ยี่สิบ กิโลวัตต์ ก็เดี๋ยวเดือนเมษา อ่าอินเวอร์เตอร์จริงๆจะเป็นของเคอร์หัวเทคนะครับ ที่ผมใช้อยู่ขนาด สิบ กิโลวัตต์ ก็จะมาเปลี่ยนให้ ในเดือนเมษายนนะครับ มาประมาณช่วงต้นเดือน อันนี้ก็ตู้ control นะครับ ขนาด อ่ามีเบรกเกอร์ เอ ซี ดี ซี นะครับผม แล้วก็มี surge กันฟ้าผ่านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตู้เบรกเกอร์ไฟ เอ ซี สามเฟสนะครับ อันนี้เป็นชุดสามเฟสนะครับ ก็เดิน อ่ารางไวเวให้นะครับ แล้วก็ เดินท่อ อี เอ็ม ที เป็นท่อเหล็กนะครับ ไปถึงจนถึงบนหลังคานะครับผม นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้นะครับ ผมช่างแขกโคราชาเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ และเปลี่ยนความรู้แล้วก็ ปรึกษากันได้นะครับ เพื่อจะลดค่าไฟของโรงงานนะครับ หรือโรงงานอุตสาหกรรมหรือบ้านหรือธุรกิจขนาดย่อมนะครับ ที่ใช้ไฟในตอนกลางวันนะครับเหมาะกับคนที่ใช้ไฟในตอนกลางวันนะครับเนื่องจากเขาผลิต มีแดดเขาก็จะผลิตไฟได้เลยนะครับ นะครับ ดีกว่าเรามาจ่ายค่าไฟเดือนละ หกพัน นะครับ กู้เงินธกสมามาติดยังได้กำไรนะครับผมนะครับ กู้มาสามปีใช้คืนทุนหมดที่เหลือก็เป็นกำไรของเรานะครับ ไปอีก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีนะครับผม นะครับ เพราะอินเวอร์เตอร์อยู่ได้เป็นสิบปีอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ก็ อ่าเป็นสิบ สิบปีอยู่แล้วครับ ถ้ามันมีปัญหาเราก็เปลี่ยนก็ไม่กี่บาทนะครับ อ่ากว่าจะมันได้กว่าจะได้เปลี่ยนเราก็ได้กำไรไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ฟาดีกว่าฝากธนาคารนะครับ ใครไม่มีเงินก็ คู่มาก็ยังดีแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าช่างคนไหนที่ติดให้เราเนี่ย อ่าเขาใช้ของยี่ห้ออะไรให้เรานะครับ จุดคุ้มทุนอยู่ที่ อยู่ที่การเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เลือกใช้อินเวอร์เตอร์แล้วก็การเดินระบบ นะครับ อยู่ที่จรรยาบรรณของช่างนั่นแหละครับ นะครับ ท่านใดสนใจที่จะ โทรมาสอบถามหรือปรึกษาก็ยินดีนะครับ ให้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณนานะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ อันนี้เจ้าของนะครับ นะครับ ก็ที่ได้เลือกไว้ใจทางทีมงานช่างแขกนะครับ ให้มาติดตั้งนะครับ วันนี้ก็ขอจบ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ